โอเค สวัสดีครับผมบอมคนป่านะฮะ อันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ การเล่นยังไงให้ขึ้น rank con ในหมวด Carano Chess ครับ นะฮะ ในช่วงต้นเกมสุดๆเนี่ย คือมันมีความจำเป็นที่ค่อนข้างสูงมากว่า เราจะต้องเลือก carry ให้ถูก ถ้าเราเลือก carry ถูกทุกอย่างจะง่ายครับ ทุกอย่างจะง่ายจริงๆนะ แต่ว่า ถ้าหากเราไปเลือกตัวที่มัน advance มากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เกมมันเสีย นะครับ เราจะเสียในช่วงต้นเกมเยอะ เพราะงั้นเนี่ยเรามาดูกันครับว่า carry ตัวไหนที่เราเล่นได้บ้างนะคะ ซึ่งเอาจริงมันมีไม่กี่ตัวแล้ว <laughs> พูดเลยครับมันมีไม่กี่ตัวฮะ ตัวแรกครับผมตัว The Best ของเราฮะ คือไฮยาเตะครับไฮยาเตะเนี่ย มันเป็นตัวที่โกงที่สุดใน meta นี้ช่วงต้นเกมนะ คือเป็นตัวที่โกงมากครับผม แต่ว่าช่วง late game ถ้าไม่ได้3ดาวผมแนะนำให้ขายทิ้งนะครับ เราไม่ต้องไปกระเสือกกระสนทำ3ดาวไม่ต้องนะครับ เน้นแค่2ดาวก็พอ ตัวนี้ไฮยาเตะนะ คือมีห้อยไว้เฉยๆก็พอนะครับ เพราะว่าแค่2ดาวก็ทำอะไรได้มากแล้วนะฮะ คือเรามาดูให้ Magic Damage ครับ600คือ Magic Damage ตรงนี้คือมันโกงฮะ เหมือนมัน bug หรือมันอะไรสักอย่างฮะ คือมันยิง damage มันยิงกระสุนออกไปประมาณ4เม็ดนะฮะ ยิงกระสุนรัวๆ4เม็ดนะฮะ คือโดนเข้าไปทีนึงเนี่ย damage มันจะ เท่าที่โดนเต็มๆมันอยู่ประมาณ 2,000 กว่าฮะ 2,000 กว่า 2,000 3,000 เลยฮะตีซะ5เม็ดละกัน5เม็ดละกันฮะ คือโดนไป 3,000 นะฮะ ผมให้โดนมา 3,000 หักเกาะแล้วเนี่ย ก็น่าจะเหลือประมาณ 2,500 เป็นอย่างน้อยฮะ คือ skill ที่หนึ่งคือแตกเลยฮะสับไฮยาเตะฮะ แตกเลย เพราะงั้นเนี่ย ทุกคนที่จะขึ้น rank con ได้ พยายามเก็บไฮยาเตะไว้นะครับ มาถึงปุ๊บเลือกไฮยาเตะได้เลือกเลยครับ ต่อให้ดาวเดียวก็มีความหมายฮะ นะครับ คือมันจะเก่งกว่าตัวอื่นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมาตัวที่ ผมเลือกเก็บอีกอันนึงนะฮะในช่วงของ turn แรกสุดเลยฮะ คือเราวัดผลตั้งแต่ turn แรกเลยนะ ถ้าเราไม่เจอไฮยาเตะนะครับ ก็อาจจะดูเป็น แวน แวนคือตัวที่2ครับที่ผมจะเลือกนะครับ ถ้ามีแวนนะ แต่ว่าแวนเนี่ยโดยรวมแล้วก็ ผมจะไม่รีบขึ้น2ดาวนะ คือได้มาแล้วสุดท้ายผมก็จะขายนะครับ แต่นอกจากว่าตัวมาจริงก็เอาไปเถอะก็เอาไป2ดาวนะคือเอาไปขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ยืนนานนะครับ เพราะว่า มันทำ damage ได้ไม่เยอะครับ เป็นไปได้ก็เราพยายาม ถ้าเจอไฮยาเตะก็เก็บไว้ดีกว่าครับ คือเหมือนกับมีเอาไว้เพื่อมาเสริมตัวนู่นตัวนี้เล็กน้อยครับผม นะ คือมาเสริมนะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นเฟนิกครับ เฟนิกนี่คือ ถ้าให้เลือกก็สูสีกับไฮยาเตะนะครับ เลือกเฟนิกไว้นะครับ คือมันดีตรงที่ว่ามันเล่นเผ่า Beast ได้ครับ ตัวบีนะเผ่าสัตว์ป่านะฮะ ซึ่งเผ่าสัตว์ป่ามันจะเป็นตัวยอดนิยมมากครับผม นะครับเพราะว่ามันช่วงต้นเกมอะไรต้นเกมคือมันทำอะไรได้ค่อนข้างดีนะฮะเพราะงั้น มันเล่นง่ายครับในช่วงต้นเกมในการตั้งหลักเพื่อหาตังค์นะในช่วงต้นเกมคือมันเหมือนกับมันเป็นบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะในเรื่องของการเสียเลือดเรื่องของการได้เงินยิ่งถ้าหากเราชนะรัวๆเราได้ไฮเตะ2ดาวมาแล้วก็ได้ตัวอย่างอื่นอีก2ดาวมาคือผมบอกเลยมันเล่นง่ายฮะ ยิ่งถ้ามีเฟนิกซ์ มาดีๆยืนคู่ไฮเตะสักตัวคือมันก็ยิ่งดีครับ ถ้าเซตในอุดมคติจริงๆคือจะต้องมีเปน่าอีกตัวหนึ่งฮะ เปน่ามาทำอะไรเอามาในกรณีที่เราได้ไอเทมห่วยๆฮะ ไอเทมห่วยๆอย่างเช่นถ้าหากเราไปเลือกไฮเตะเลือกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราได้ไอเทมอย่างเช่น Boomstick ขึ้นมาอย่างเงี้ยคือตัวที่มันจะทำ damage ได้จริงๆเนี่ยคือก็จะเป็นเปน่าครับในช่วงต้นเกมนะ ก็จะเป็นเปน่านะครับคือมันยิงมัน skill มันจะชิ่งฮะแล้วมันโดน Boomstick เยอะหรืออย่างบางทีเราได้ใบมาเงี้ยถามหน่อยว่าตัวอื่นที่มันได้ใบขึ้นมามันเอาไปทำอะไรคือมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ฮะเราเอาไว้แบบในเวลาที่แบบเราซวยๆเราได้พวกนี้ครับได้ Boomstick ได้นี่มาครับเนี่ย3ชิ้นนี้เนี่ย ซึ่งมันเอามาก็ คือถือว่าดวงไม่ดีครับถ้าหากเรา แบบว่าเราจั่วได้พวก ได้พวกเนี้ยมาตั้งแต่ต้นๆนะฮะไม่ค่อยดีครับรวมถึง ไอ้พวกนี้ด้วย <laughs> คือจริงไม่ค่อยมีผลกระทบต่อ teamfight เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะไม่ค่อยมีผลกระทบนะฮะถ้าหากเราได้พวกของอย่าง Orb of the Magic เนี่ยคือได้ขึ้นมาเนี่ยคือมันจะกลายเป็นว่ามันจะส่งผลต่อทีมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นในช่วง3 turn แรกที่เราเล่นน่ะ เราพยายามที่จะเก็บพวกฮายาเตะเฟนิกซ์แล้วก็เปน่าเอาไว้นะครับ3ตัวนี้นะพยายามนะครับ หรือว่าถ้าหากอย่างเราโกงๆหน่อยนะครับโกงๆหน่อยเนี่ยเราเจอโมเลนในช่วงต้นเกมนะเราเจอโมเลนนะก็ ซื้อเลยครับโมเลนเก็บไว้ครับแต่เราอาจจะต้องดูนิดนึงครับว่า โอ้ย เราอาจจะต้องดูนิดนึงครับว่า ถึงไหนละ <laughs> เราอาจจะต้องดูนิดนึงครับว่า อะไรยังไงนะ ช่วงต้นต้องดูว่าเราจะได้พวกแท้งพวกนี้หรือเปล่าอย่างโอเมก้านะครับคือมันมีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องได้โอเมก้าแล้วก็ได้แม็กพร้อมกันนะฮะแต่ว่าถ้าหากไม่ได้ขึ้นมาเป็นผมปล่อยนะผมปล่อยไปเลยครับคือช่างมันฮะ ถ้าไม่ได้นะถ้าได้ไอ้นี่โมเลนขึ้นมาแล้วแบบไปไม่เจอพวกแม็กพวกโอเมก้าก็ไม่ซื้อนะไม่เอาครับเพราะว่าโมเลนเนี่ยมันมี bug ในตัวของมันนะครับมันเป็น bug นะเป็น bug ที่ทำให้เวลาตีแล้วกึกกักกึกกับเวลาได้ ulti นะผมเคยไปใส่พวกสมุดเวทขึ้นมาเนี่ย สมุดเวทคือ item นี้นะฮะ item นี้นะครับซึ่งมันกลับกลายเป็นว่าเป็นผลเสียต่อโมเลนเฉยเลยครับ ต่อให้ใส่พวกนี้ฮะ ดาบคีนะครับ หรือพวกนี้ก็ไม่ทำให้โมเลนเก่งขึ้นนะครับ เพราะงั้นก็ตัดได้ก็ตัดมาครับ ไม่ต้องเอาครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวที่จะเล่นได้จริงๆเหลือไม่กี่ตัวครับ อย่างไอเนี่ยเป็นผมผมก็ไม่เอาครับไวโอเลตเนี่ย ไม่ work ครับไวโอเลตนี่ห่วยครับ บอกเลยครับไวโอเลตห่วยฮะเอามาแล้วมันถือปืนแล้วมันวิ่งเล่นครับ ไม่ควรครับ และนี่คือเหมือนจะดีนะดู damage ฮะ1,500 2,500 3,500คือมันห่วยครับ เพราะงั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมนะครับ ผมแนะนำอย่างเดียวเลยคือพยายามหาฮายาเตะให้ได้นะครับ แล้วทุกอย่างจะดีครับ นี่คือการเลือก carry ต้นเกมนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็พยายามที่จะ เก็บไว้นิดนึงแล้วกันฮะเก็บไว้แล้วกันฮะ นะ เก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นหลักในการเล่นต้นเกมนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับ เพราะงั้นหลักในการ เลือกต้นเกมคือให้เราเน้นที่ carry นะครับ เน้นที่ carry นะครับ แล้วก็ ถ้าหาก ได้ไอริมานี่นะครับ เก็บไว้ ผมแนะนำให้เก็บไว้ครับ ไอริมีประโยชน์กับทุก deck นะครับ ไอรินะครับ มีประโยชน์กับทุก deck เลยครับ ไม่ว่าเราจะเล่นแบบไหนคือไอริดีมากๆครับ แนะนำอีกตัวนะครับ เอาไอริฮะ นะครับในช่วงของ การเลือกต้นเกมเนี่ยก็แนะนำตามนี้นะฮะ3ตัวอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ3ตัวครับไฮยาเตะ ไฮยาเตะ เฟนิกนะครับ แล้วก็เปน่านะครับ3ตัวนะฮะ3ตัวนี้นะครับ ถ้าเก็บได้เก็บเลยนะครับ ส่วนพวกตัวอื่นไม่ค่อยแนะนำครับ อย่างเช่นพวกมาสายเวทอย่างเงี้ย อย่างอิกนิตอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆมันก็ ไม่ค่อยดีครับ ไม่ดี เพราะว่ากว่าจะ ได้จ่าย skill กว่าได้อะไรอะไรพวกนี้คือต้นเกมสายเวทเล่นไม่ได้ครับ เราต้องมาดูที่ carry อย่างเดียวครับผม อ่ะในช่วงต้นเกมนะฮะก็ อันนี้ฝากไว้คลิปแรกก่อนละกันนะฮะ วิธีการเลือก ฮีโร่ต้นเกมนะครับผม นี่นะครับ ขอบคุณทุกคนครับผมก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่2นะ ผมจะลงคลิปรัวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการเลือกตัวต้นเกมนะฮะ เราเลือกได้แค่3ตัวนะครับ นะ อ่ะมีแถมนิดนึงฮะ แถมนิดนึงอ่ะ บางทีเนี่ย บางทีคนงงครับ เฮ้ยพี่ผม ถ้าหากผมได้เป็นเผ่า fighter ขึ้นมา เผ่า fighter คือเผ่านี้นะครับ นี่นะครับเป็นเผ่า fighter นะ ผมจะเลือกตัวอะไรได้บ้าง พวก fighter ต้นเกมนะก็เอามาเติมไม่ครบครับ ฟอร์เรนเนี่ยไม่ต้องไปหวังครับ ไม่ต้องไปหวังเอา3ดาวฮะ คือ true damage 2,250 เนี่ย คือมันก็งั้นๆนะครับ <laughs> ผมบอกเลยงั้นๆฮะ งั้นๆงั้นๆฮะ ไม่ต้องไปเก็บนะฮะฟอร์เรนนี่ตัดนะฮะถ้าไม่มีตัวอื่นที่ดีกว่าก็ตัดฟอร์เรนออกนะครับผมตัดฟอร์เรนออกนะแม็กนี่ก็ผมจะไม่เก็บถึง3ดาวนะครับ ก็คือแค่เอามาแค่ต้นเกมสั้นๆแค่นะแม็กนะครับ แม็กนี่ก็ตัดนะครับ ตัวนี้นี่ก็เอามาจนถึงช่วงกลางเกมนะครับลูกนะฮะซึ่งเป็น carry ที่สามารถใช้ยืนในตำแหน่งแทงได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ คือสามารถเอามาแทนแทงได้เลยนะครับ เราอาจจะเล่นเป็น หนึ่งลูกหนึ่งไอรีหนึ่งฮายาเตะก็ได้นะครับ ในช่วงต้นเกมนะฮะ คือดีครับมันก็จะได้กลายเป็น fighter นะเป็น fighter ด้วยนะครับ ได้เผ่า fighter ด้วยแล้วก็ได้ carry ด้วยนะครับ แนะนำนะฮะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ครับไปได้เก็บไว้ครับอดูอินนะฮะเจอก็เก็บไว้เลยนะครับอดูอินนะฮะแล้วก็แก๊กตัวนึงครับแก๊กอยู่ไหนเนี่ย แก๊กก็คือนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าผมเก็บไหมผมเก็บเพราะว่าเอาเผ่าดวงตาครับ เพราะว่าเผ่าดวงตาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้ครับ เราจะไม่สามารถชนะได้เลยถ้า เราไม่เล่นเผ่าดวงตานะครับ ในแรงสูงๆนะฮะ คือยังไงต้องมีเผ่าดวงตาครับ เพราะว่าเหมือนเกมมันยังไม่ค่อยสมดุลนะครับ เกมมันไม่ค่อยสมดุลนะ เพราะงั้นก็ผมฝากเอาไว้นิดนึงนะฮะว่าอย่าลืมเก็บเผ่าดวงตาไว้นะครับ เผ่าดวงตานะ อันนี้นะ แนะนำนะครับ มาถึงต้นเกมนะเก็บเผ่าดวงตาได้เก็บเลยครับ เพราะว่ามันสามารถใช้แท้งได้ครับ อย่างพวกอดูอินพวกอะไรพวกนี้ฮะเอามาใช้ได้นะครับ คือเก็บไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ตัดแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่ออีกทีคลิปหน้าละกันฮะ ขอบคุณครับผม